คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณโต เอ็น วาย คุณโตหนองใหญ่มาเล่าเรื่องล่าสุดก็คืออย่ามาหมุยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานู่นเลยครับเรื่องนี้คุณโตมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่คุณโตเป็นเด็กและก็เข้าป่าไปกับเพื่อนครับทำให้เจอเรื่องราวชวนหลอนเรื่องนี้ครับเหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว ของมึงรึป่าวมาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายที่สี่กับสายของคุณโต เอ็น วาย กันเลยครับสวัสดีครับคุณโต เอ็น วาย คุณโตหนองใหญ่
สวัสดีครับพี่แจ็ค
สบายดีไหมเนี่ย
สบายดีอยู่ครับแต่หนักมากช่วงนี้สามสี่เดือนที่ผ่านมาก็ที่แรกจะมาเล่าตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วครับ
ทำไมอ่ะ ครับ
ก็นัดไว้วันเสาร์
ครับ
พอวันเสาร์ ช่วงบ่ายสามปุ๊บไฟไหม้โรงงานผมเลย
เฮ้ย
ใช่
เป็นอะไรมากไหมอ่ะ
ก็เลยต้องขอเลื่อนไปก่อน ก็หมดโกดังเลยครับไอ้โกดังผ้าแล้วก็
เฮ้ย โกดังผ้าที่เราเอารับซื้อมานะ
ใช่ครับแล้วก็โรงงานปั่นใยติดกันไปหมดเลย
อุ้ยตาย มันเกิดมันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะไฟฟ้าลัดวงจรหรือไงอ่ะ
เออ ใช่ครับไฟฟ้ามอเตอร์เครื่องปั่นใยครับมันรัด
อุ้ย
แล้วมันก็เป็นพวกใยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย
หมดเลยเหรอ
ครับ
แล้วแล้วทำไงอ่ะคุณโต
<laughs> ก็ ค่อยๆเคลียร์ไปครับเริ่มเก็บใหม่ไม่เป็นไรเรายังมีแรงอยู่
อุ้ยขอแสดงความ เสียใจด้วยนะคุณโตนะแล้วก็
ครับ
สู้ๆนะคุณโตนะ
ครับขอบคุณมากครับพี่แจ็ค
แต่ผมชอบคำหนึ่งอ่ะชอบคำที่คุณโตพูดว่าเออ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะก็เก็บใหม่เรายังมีแรงอยู่
ครับ
ใช่เราเรายังมีแรงอยู่เราเราทำไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
ใช่ครับ
โอ้โห เยอะไหมอ่ะ ในนั้นอ่ะกี่กี่ตันอ่ะ
ก็ ผ้าสามสิบตันแล้วก็ใย
โอ้โห
ใยอีกประมาณเจ็ดตันได้ครับ
อุ้ยตาย เออแล้วนี่คือสร้างโรงงานใหม่เรียบร้อย
มันยังทำไม่ได้ครับพี่แจ็คมันต้องรอเคลียร์ พวกผ้าข้างในออกก่อนแต่ว่าพวกโครงเหล็กอะไรรื้อออกหมดแล้วครับไม่พังแล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้ย เอา คุณโต เรายังมีแรงอยู่
ครับ ครับผม
เราทำมันได้เราทำมันได้ทุกคนเป็นกำลังกำลังใจให้คุณโตเห็นบอกออกข่าวด้วยเหรอ
ครับ ใช่ครับ
โอ้ย เอากำลังใจตรงนี้ไปนะคุณโตนะ
ครับขอบคุณมากครับพี่แจ็ค
อ๋อนะฮะ มาคุณโตครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันเรื่องที่จะพาเราย้อนกลับไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วมีคนถามถึงหมุยนี่เรื่องนี้เกี่ยวกับหมุยไหมเนี่ยเอาก่อนเลยเนี่ยอ่ะ
เรื่องเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับหมุยครับแต่เรื่องแถมจะมีให้อยู่ครับ
อ่า โอ้โหเรื่องแถมของหมุยถูกป่ะ
ครับผม
เออมามามายังไงเชิญฮะเรื่องนี้ที่บอกว่าเรื่องของมึงรึป่าว
อ่ะครับก็ขอเริ่มเลยนะครับ
ได้ครับ
เออเรื่องเนี้ยย้อนกลับไปเมื่อตอนช่วงผมอยู่ประมาณป ห้า
ครับ
ก่อนหน้าเนี้ยผมเรียนอยู่ที่สงขลาครับพี่แจ็คอยู่บ้านย่าบ้านพ่อ พี่แจ็คคิดว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยจะย้ายโรงเรียนตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงปตรีได้ประมาณกี่โรงเรียนครับ
โหถ้าแบบไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยก็เต็มที่ก็ หนึ่งถึงสองครั้งก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
ผมย้ายโรงเรียนทั้งหมดยี่สิบสี่โรงเรียนครับพี่แจ็ค
เฮ้ย <laughs> มันเยอะขนาดนั้นน่ะ
ใช่เพราะว่าพ่อรับราชการแล้วแกย้ายเอาตำแหน่งแล้วก็ตามตามตามแกไปครับ
โอ้โห แล้วเพื่อนที่แบบ <laughs> ซีซีนี่แทบจะไม่มีเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ค่อยมีครับ
เออเออเออ
ก็ตอนที่อยู่สงขลาก็ใช้ชีวิตตามเด็กปกติทั่วไปแหละครับตกเย็นก็ไปเล่นน้ำทะเลเช้าไปเรียน
อ่า
แล้วอยู่มาเย็นวันหนึ่งอ่ะพ่อผมได้มาบอกว่า เดี๋ยวเราต้องย้ายโรงเรียนนะ
อ่า
ซึ่งบางคนอ่ะพ่อแม่ว่าต้องย้ายโรงเรียนก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับพี่แจ็ค
ครับ
แต่ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติแล้วกับการย้ายโรงเรียนผมอ่ะ
อืม
เพราะว่าคำสั่งของพ่อไปไหนเราก็ต้องย้ายตามไป แต่ที่ผมตกใจคือเราต้องย้ายไปจังหวัดหนึ่งที่อยู่ทางภาคเหนือสุดเลยอ่ะ
ครับ
คือมันไกลมากจากใต้ไปเหนือสุด ผมก็ถามว่าเอาแล้วทำไมถึงเลือกมาจังหวัดนี้ พ่อบอกว่า หน่วยเขามีให้เลือกจังหวัดหนองบัวลำพูกับจังหวัดนี้
อืม
ซึ่งเดิมทีที่ขอย้ายไปอ่ะคืออยากไปดูแลยายบ้านยายอยู่ที่กำแพงเพชรครับ
ครับ
แกก็ เป็นข้าราชการนะพี่เนาะอยู่กรมที่ดินแกก็กางแผนที่เลย
อ๋อ
เอาไม้บรรทัดวัด
อ๋อ
จากจังหวัดนี้มากำแพงเพชรกับหนองบัวลำพูมากำแพงเพชรอันไหนไกลกว่ากัน
นี่พ่อ พ่อวัดให้ดูเลย
พ่อวัดให้ดูเลยครับ
พ่อกับลูกนะโอ้โห
ใช่
โอ้โห
เนี่ย
โอ้
เนี่ยเห็นไหมจังหวัดนี้มันใกล้กว่าหนองบัวลำพูหนองบัวลำพูเนี่ยมันห่างกันตั้งเยอะ
เออ เออ
ก็เลยเลือกไปจังหวัดนั้นครับ
ครับ
แต่ไม่คิดถึงการเดินทางเลย
อืม
แบบมันโค้งเยอะโค้งจนแบบต้องจอด จอดอาเจียนหลายรอบอะพี่แจ็ค
ครับ
นะครับนั่นคือแผลที่หนึ่ง
อืม
ซึ่งอำเภอไอ้จังหวัดเนี้ยที่ผมย้ายไปมันเป็นกิ่งอำเภอครับ
ครับ
ถ้าแบบนึกภาพไม่ออกนะให้นึกถึงหนังเรื่ององค์บากเลยครับพี่แจ็ค
อ่า
อารมณ์ประมาณนั้นเลย
อืม
เงียบแล้วก็แบบมี แต่ฝุ่นมีแต่หมาเดินกัน
ใช้คำว่า ชนบทแบบตะโกน
ใช่แบบอย่างนั้นเลยครับ
อ่า อ่า
พอเราย้ายไปถึงที่นั่นอ่ะพอเราก็ทราบข้อเท็จจริง
ครับ
ที่พ่ออยากมาจังหวัดนี้
ครับ
คือพ่ออยากมาตกปลาที่แม่น้ำสารวินครับ
ฮะ แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยแม่ผมปี๊ดแตกเลยตอนนั้น
โอ้โห
แล้วเป็นจังหวัดที่แบบเราเข้าไปแล้วเราไม่อยากออกมาพี่แจ๊คคือมันเดินทางมันไกลมันเหนื่อยอ่ะ
ครับ
แล้วบ้านที่เราพักก็เป็นบ้านของราชการครับ คือต้องบอกก่อนว่าละแวกนั้นอ่ะมันจะเป็นที่อยู่ของพวกกลุ่มชนชาติพันธุ์นะครับพี่แจ๊ค
อา ครับ
เหมือนว่าเขาจะเอาเด็กมาเรียนกันอยู่เหมือนค่ายมาเรียนมาอาศัยอยู่ในนั้น
อา
วัดก็มีที่เดียวครับ
อา
พระก็น้อย ส่วนมากก็จะเป็นศาสนาคริสต์นะครับที่เขาอยู่ที่นั่นกัน
ครับ
พอผมย้ายเข้าโรงเรียนก็เข้ามากลางคันไงพี่แจ๊คมันค่อนข้างจะปรับตัวยากครับ เพื่อนแกล้งเพื่อนล้อคือเรามาจากใต้เราก็
อืม
ผิวดำๆค้ำๆอ่ะพี่แจ๊ค ทางเหนือก็มีแต่คนขาวๆ
ครับ
ผมก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีคนอยากเล่นด้วยนะด้วยภาษาที่ต่างกันด้วยครับ
อืม ครับ
ฉายาผมเขาก็เรียกผมว่าไอ้เด็กใหม่ไอ้เด็กใหม่ตลอดเลยนะพี่แจ๊ค
อืม
พอเรียนได้ประมาณเดือนกว่าๆครับก็มีเด็กคนหนึ่งย้ายเข้ามาใหม่ ชื่อว่าโดโด
ครับ
ขออธิบายโดโด้หน่อยนะครับคือโดโด้เป็นคนผอมสูงผิวคล้ำผมหยิก
อืม
มันบอกว่ามันย้ายมาจากกรุงเทพ
ครับ
พ่อก็มารับราชการเหมือนกันแต่ผมอะมองตาเดียวก็รู้แล้วว่าไอเนี่ยมัน มันน่าจะเป็นคนใต้อะพี่แจ็ค
อืม
มันคือทรงมันได้อะ
ครับ
มันเข้ามาเป็นเด็กใหม่ก็ไม่มีใครเล่นกับมันเหมือนผมนี่แหละ
อา
ผมก็พยายามตีสนิทกับมัน ผมก็ถามถามมันเนี่ยแยบแยบถามมันนะ มึงคนใต้ไหม
อา
อ่ามันก็ไม่ใช่กูคนกรุงเทพ
อา
มามันก็ยืนยันอย่างนี้
อา อา
ตลอดกับผมเลย แต่ผมก็ไม่เชื่อมันนะครับแต่หลายครั้งก็คุยกับมันโดยใช้ภาษาใต้มันก็จะทำหน้าแบบงงๆไม่เข้าใจไง
อา อืม อืม
เราก็คบกันอยู่สองคนนี่แหละครับไปไหนมาไหนด้วยกันค่อนข้างสนิทกันเลย
ครับ
มันจะเรียกผมว่าไอ้เสก เพราะชื่อจริงผมชื่อพี่เสกครับ
อา
แล้วพอคบกันไปเรื่อยๆก็รู้ว่ามันน่ะเป็นคนที่ยิงปืนแม่นมากพี่แจ็ค
อา
ปืนอัดลมแบบพวกปืนปั๊มอะครับที่เขาไปยิงนก
อืม
ผมก็เลยคิดว่า ไหนๆมึงก็มีฝีมือแล้วเรามาหาอะไรทำเงินกันดีกว่าไหม
อืม
ผมอ่ะเป็นคนชอบค้าขายพี่แจ็ค
ครับ
ถึงพ่อผมจะรับราชการเลยแต่ผมไม่ชอบค้าขายมากเพราะว่ามันได้จับเงินทุกวันน่ะ
ครับ
อย่างที่บอกนะครับละแวกที่ผมอยู่อ่ะเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์เยอะผมก็เดิน เดินมั่งปั่นจักรยานมั่ง
อืม
หาตามบ้านครับถามคนแก่ๆที่เขานั่งอยู่หน้าบ้านว่า อยากได้อะไรไหมผมจะเข้าป่า
ครับ
ไปหายิงนกยิงกระรอกผมก็จดจดจดว่าเออบ้านนี้อยากได้งูบ้านนี้อยากได้กระแตบ้านนี้อยากได้นก
อา
คือต้องบอกนะว่าเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
ผมยังเด็กมากแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่ให้เล่นมากครับพี่แจ็ค ซึ่งในวันหยุดเราก็จะจัดการเข้าป่ากัน
อืม
ซึ่งป่าเนี่ยมันจะเป็นป่าโปร่งๆไม่ได้เป็นป่าทึบหนาเหมือนแบบว่า ป่าดงดิบอะไรขนาดนั้นนะครับพี่แจ็ค
ครับ ครับ
แล้วก็จัดการเดินทางกันเลยครับ
อืม
ช่วงบ่ายๆแต่งตัวแขนขายาวกางเกงลายพรางจัดแบบหล่อเลยครับพี่แจ็คใส่โม่งด้วย
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็เดินทางโดยรถมอไซค์ของไอโดโด้แหละยี่ห้อหนึ่ง สิ่งที่เราเอาไปด้วยนะก็มีปืนอัดลม กระเป๋าเสียมแล้วก็ไฟฉายคาดหัวครับ
อืม
ก็เข้าไปแบบไม่มีพิธีอะไรเลยเพราะไม่รู้ด้วยแล้วป่ามันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากครับ เราก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆ คือป่าเนี้ยถ้าถัดเดินออกไปอีกหน่อยมันจะเป็นแม่น้ำเมยเลย
ครับ
ถ้าคนแข็งแรงแข็งแรงเขาก็จะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านได้เลยครับ
อืม
พอจอดรถได้ปุ๊บไอ้โดโดก็จัดการเปิดเบาะเลยถอดแบตเตอรี่มอไซค์
อ่า
มาต่อกับไฟคาดหัวไว้ครับ
ครับ
เราก็พากันเดินเดินเดินเข้าไปในป่า สักห้านาทีก็ไปเจอเหมือนกองขยะกองหนึ่งอะพี่แจ็คใหญ่มาก เราก็พากันเดินไปดูใกล้ๆมันเป็นกองตุ๊กตาครับพี่แจ็ค
อืม ตุ๊กตา
ใช่เป็นตุ๊กตาพวกตุ๊กตาพลาสติก
อ่า อ่า
ของเด็กเล่นที่เวลาเอามันนอนแล้วมันจะหลับตา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เวลามันนั่งแล้วมันจะลืมตาครับ
อ๋ออ๋อ
เออประมาณนั้นมีทั้งเก่าทั้งใหม่เป็นกองพะเนินเลยครับ
ครับ
ผมมันก็ถอยห่างออกมาเพราะว่าผมผมกลัวผมกลัวพวกนี้มาก
อืม
ไอ้โดโดก็พาเดินกันต่อ แต่ความรู้สึกอะ เรารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างเดินตามเรามาพี่แจ็คเวลาเราเดินเงียบๆแล้วมันเหมือนมีเสียงไล่หลังมาครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่พอเราหันไปก็ไม่เจออะไรนะครับ จนเริ่มโพเพแล้วเราก็ยิงนกขุด งูขุดอะไรไปเรื่อยๆครับ
อืม
เวลายิงไปผมก็แยบแยบถาม มาได้ไหมบ้าว
อืม
มันก็ทำหน้างงๆไปคือเราจะแยบมันอย่างเงี้ยเรื่อยๆฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง
อ่าฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง เออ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 
จนเดินเดินมาเรื่อยๆไปเจอ ไอ้โดโด้สังเกตเห็นรูรูสัตว์อยู่รูหนึ่งมันบอกว่าเนี่ยรูงู
อ่า อ่า อ่า
โอเคเราก็ตกลงกันเลยว่าจะขุด มันก็นั่งยองๆผมก็นั่งยองๆหันหน้าชนกัน
อ่า
มันก็ปรับไฟคาดหัวจี้ลงดินครับ
อ่า
วางหม้อแบตลงเราก็ขุดขุดขุด พอขุดขุดไปลงเสียมได้ไม่ถึงห้าหกทีไปได้ยินเสียง
ครับ
อย่างเงี้ย
อ่า
เสียงมันคนถอนหายใจ
อ่า
ไอ้โดโด้ก็เลยเงยหน้าขึ้นมา
ครับ
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีดำนุ่งผ้าถุงนั่งยองๆอยู่ข้างๆเราอะพี่แจ็ค
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นั่งดูเราขุดดินอยู่
ครับ
ผมผมก็ตกใจผมก็ผงะออก แต่ผู้หญิงคนนี้ที่แปลกคือเขานั่งยองๆแล้วก็มือหนึ่งเขา หิ้วตุ๊กตามาด้วยครับพี่แจ็คไอ้ตุ๊กตานั่นแหละ
เออ ไอ้ที่อยู่ในกองนะนะไอ้ตุ๊กตาเด็กเอ้ยน่ากลัวว่ะเออ
ใช่ครับ แล้วเขาก็ยิ้มให้แต่มันยิ้มยิ้มแบบยิ้มไม่ค่อยเป็นมิตรนะครับพี่แจ็ค
อ๋อ
ฟันดำๆอะไรเนี่ยเขาก็ยิ้มให้แล้วเขาก็คว้ามือไปจับมือไอ้โดโด
ครับ
แล้วถามว่า ใช่ของมึงรึป่าว
เออ
ไอ้โดโดมันพยายามสะบัดออกครับพี่แจ็คแต่มันก็ไม่หลุด
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็ถามอีกว่า ใช่ของมึงรึป่าว
เออ
แล้วก็ดึงมือไอ้โดโดไปไว้ใต้คางแล้วก็อ้าปากคายบางอย่างออกมาใส่มือมันนะครับพี่แจ็ค
ครับ
มันเป็นปลอกกระสุนครับ
เออ
สีทองผมเห็นเลย
อุ้ย ครับ
ผมตกใจล้มก้นจำเบ้าตั้งสติได้ผมลุกวิ่งเลยครับพี่แจ็ค
เออ
ไม่เอาแล้วงูเงอ
เออ
พอผมวิ่งมาก็เห็นแสงไฟคาดหัวส่องไล่หลังมาครับพี่แจ็คแล้วก็ดับไป
ครับ ครับ
ทุกอย่างมืดได้หมดเลยนะครับแต่อาศัยจากแสงพระจันทร์อย่างเดียว วิ่งคำทางไปล้มลุกคลุกคลาน จนเห็นไกลๆแล้วเห็นไอ้กองตุ๊กตานั้นน่ะ
อ๋อ
แต่รอบนี้มันไม่ใช่กองนะพี่แจ็คตุ๊กตามันลงมานอนแผ่ยาวเหยียดแล้ว
โอ
บาง้ตัวก็นั่งบางตัวก็ นอนอยู่
ครับ
แต่ผมก็ได้ยินเสียงวิ่งมาจากข้างหลังครับปุ๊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 บแต่ไม่เห็นไฟละ ผ่านหน้าไปไอ้โดโด้ครับพี่แจ็ควิ่งแซงผมไป
อ๋อ
เออไฟก็ไม่เปิด แต่ข้างหลังอ่ะผมยังได้ยินเสียงวิ่งตามมาอยู่นะครับ
อ๋อ
ไอ้โดโด้ก็ตะโกนบอกผมวิ่งเสกวิ่ง
อ๋อ
พอเราวิ่งก็วิ่งหลับหูหลับตาวิ่งไปนะครับ จนไปถึงรถกระโดดขึ้นรถได้ มันบิดกุญแจสตาร์ทไม่ติดครับพี่แจ็ค
อ๋ออ๋อ
มันเอาแบตมอไซค์ไปใส่ที่คาดหัวครับ
โอ้ ยังไม่ได้ใส่แบตถูก
ใช่แล้วมันวางไว้ในป่าวิ่งออกมาสายก็ขาด
เออ อุ้ยตาย
แล้วทีเนี้ยมันก็เลยลงมาข้างรถ ผมหันกลับไปยังเจอผู้หญิงคนนั้นอยู่นะครับพี่แจ็ค
ครับ
แต่เขายืนยืนอยู่เฉยๆเหมือนกำลัง กำลังจะก้าวเดินมาผมก็หันกลับมา
อ๋อ
สิ่งที่โดโด้พูดกับผมนะครับพี่แจ็ค
อ๋อ
มันบอกผมว่าเซกรุ่นแต่เซกรุ่นรุ่น
รุ่นรุ่นรุ่น
ใช่พี่แจ็คมันพูดภาษาใต้กับผม
ครับ เอาเรียบร้อย
นั่นแหละตูตอนนั้นหลายอารมณ์มากครับพี่แจ็คทั้งกลัวทั้งดีใจ
โด โด เออ
ผมเข้าใจพี่จาพนมเลยนะครับที่พี่หม่ำจะมาสตาร์ทรถให้อ่ะ
เออ เออครับ
แต่คนบ้านหนองประดู่อ่ะพี่แจ็คตอนนั้นหลายอารมณ์มาก
เออ เจอเพื่อนแล้ว
ใช่ผมก็เข็นมันก็เข็น
เออ
พอหันกลับไปดูก็เจอผู้หญิงคนนั้นตามมาอยู่นะครับพร้อมกับถือตุ๊กตามาด้วย
เออรุ่น เออ
วิ่งมาเร็วมาก ผมร้องไห้เลยครับแล้วก็รู้สึกเจ็บที่กลางหลังมาก
ครับ
แล้วผมก็ภาพตัดไปเลยครับพี่แจ็คตอนนั้น
เออ เออ
พอรู้ตัวอีกทีก็ตื่นที่โรงพยาบาลนะครับหมอบอกว่าผมสลบไปเกือบวันหนึ่งเลย
ครับ
ก็เห็นตื่นมาเจอหน้าพ่อหน้าแม่ผมก็ร้องอีกกลัวมาก แล้วก็เจ็บหลัง
อืม
แต่พอเปิดเสื้อให้พ่อดูครับ ก็เห็นมันเป็นเหมือนรอยมือรอยมือห้านิ้วเลยครับ
ครับ
ปะเข้าที่กลางหลังม่วงๆใช่ครับเหมือนโดนตี
มาโดนตีเหรอ โอ้ โอ้
แต่พอออกจากโรงพยาบาลพวกเพื่อนบ้านก็มาเยี่ยมนะครับ
อ๋อ
แต่คนที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือไอ้โดโด
อ๋อ
เออว่าไม่รู้ว่ามันหายไปไหน
ครับ
ก็เลยพากันไปหาโดโดที่บ้านครับจะเจอแต่แม่มัน
อืม
แม่โดโดบอกว่าโดโดอยู่ที่วัด
ครับ
ผมว่า มันใจไม่ดีอะพี่แจ็ค
อืม
ผมก็พาพ่อกับแม่ไปที่วัด คนเต็มเลยนะครับ
อ่า
มีพระแล้วก็มีโลงอันนึงตั้งอยู่
เฮ้ย
แง้มฝาไว้ มีรูปขาวดำด้วยพี่แจ็ค
เฮ้ย
ผมว่า ผมก็เดินไปเลยนะครับ เดินเข้าไปน้ำตาก็ไหลไป
ครับ
พ่อโดโดเดินมาหาผมบอกว่า ไม่ต้องร้อง โดโดไม่เป็นอะไรทำพิธีบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายให้มันอยู่
อ๋อ อ๋อ โอ้โหทำเหมือนแบบเหมือนงานศพจริงๆเลยเหรอ
เออ ใช่ครับ ผมก็ใจเสียนะพี่แจ็ค
โอ้ โอ้
พอเสร็จพิธีเราก็มานั่งคุยกัน มีพ่อผมแม่ผมพ่อแม่โดโด
ครับ
มานั่งคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ
เขาชาวบ้านนะเล่าให้ฟังว่าป่าเนี้ยคนเขาไม่เข้ามาสี่ห้าเดือนแล้ว
เออ
มีผู้หญิงท้องอ่อนคนหนึ่งอ่ะ ชื่อน้าออน
ครับ
เขาเข้าไปหาเก็บของเก็บผักอะครับ แต่ซวยเจอพวกลักลอบขนของผิดกฎหมายครับพี่แจ็ค
ครับ
มันก็เลยโดน ลูกหลงตายอยู่ทางชายป่าแหละครับ ไอ้เนี้ยพอเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันก็คือ หลังจากยายออนตายไปเนี่ย
อืม
ก็มีเด็กเริ่มหายไป ก็พอช่วยกันหาก็จะไปเจอเด็กนอนหลับอยู่บริเวณ ที่เป็นกองตุ๊กตาปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่ายายออนนะอยากได้ลูกของคนไปเลี้ยง
อืม
ชาวบ้านเขาก็เลยเอาพวกตุ๊กตาพวกนั้นอ่ะไปทิ้งไปวางไปวางไว้ พอนานไปมันก็เริ่มเยอะขึ้นจนเป็นกองกองครับพี่แจ็ค
ครับ
ซึ่งพ่อของไอ้โดโด้อะ ที่เขาได้ย้ายมาที่เนี่ยก็เพื่อมาสืบเรื่องนี้ครับว่าไปไงมาไง
อืม
คือพ่อของโดโด้ก็รับราชการเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งน้าออนเนี่ย แกบอกว่าเขาเป็นเหมือนสายข่าวให้ทางแกนะครับทางพ่อของโดโด้
อืม อืม
แต่เจอแต่พวกลักลอบอ่ะรู้ก็เลยเขามาตามเก็บเอาเนี่ยครับ
อ๋ออ๋อ
อืมแล้วหลังจากนั้นพอฟังเรื่องจบ คนที่เดือดที่สุดก็คือพ่อผมครับพี่แจ็ค
ครับ
แกก็เอาคนงานเอาลูกน้องไป
อ๋อ
เดินหาทั่วป่าเลย ไปหาไอ้กองตุ๊กตานั้นอ่ะ
อ๋ออ๋อ
แล้วแกก็จัดการเผาเลย
ครับ
แต่ผมไม่ได้ไปด้วยนะครับ แต่ตอนกลับมาพวกคนงานบอกว่า ตอนที่ไฟมันไหม้ตุ๊กตาได้ยินเสียงเหมือนคน กรี๊ดเบาๆครับ อยู่ในกองไฟ
ครับ ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงพลาสติกละลายหรือเปล่านะ
เอออาจจะเป็นเสียงพลาสติกละลายก็ได้ใช่มันจะมีเสียงวี
ใช่ใช่
ด
ครับ
อืม
และหลังจากนั้นประมาณอีกเดือนหนึ่งผมก็ได้ย้ายโรงเรียนอีก
ครับ โอ้
สรุปไอ้โดโด้ก็คนใต้จริงๆครับพี่แจ็ค
อ่าลุนไงลุนคำเดียวลุนลุนแปลว่าเข็น
แต่มันไม่กล้าบอก ใช่ครับ
เออเออเข็นเข็นลุน
มันก็กลัวเพื่อนไม่เล่นกับมัน
เออ
ส่วนอาการผมที่หลังจากที่กลับมาจากจังหวัดนั้นนะครับคือผมกลัวป่าไปเลยครับพี่แจ็ค
อืม ครับ
แล้วก็กลัวไอ้ตุ๊กตาอันเนี้ยจากกลัวอยู่แล้วก็กลัวขึ้นไปอีก
อืม
แล้วเขาบอกว่าคน คนแก่ที่นั่นนะเขาบอกว่า อย่าให้ผมเข้าไปใกล้ป่านี้อีก
อืม
เขาหมายไว้แล้ว
ครับโหหมายถึงว่าตัวเราเหรอเขาหมายเราไว้แล้วเหรอ
ใช่ครับ ครับ
เออ
แกก็บอกว่าเคยมีผู้ชายคนหนึ่งเจอแบบเองนี่แหละ แต่เขาเป็นรอยที่ขา
ครับ
เขาห้ามกันแล้วแต่ก็ไม่ฟัง หายไปเป็นเดือนเพิ่งเจอเมื่อเร็วๆนี้เอง
โอ้ย
ผมก็หาว่าตายไหมครับ แกบอกว่าไม่ตายมันข้ามไปเอาเมียฝั่งนู้นไม่ส่งข่าวมาก็นึกว่าตาย
อ้าว <laughs> อ้าวคือคือไม่ได้เป็นอะไรแต่
ไม่ได้เป็นไรครับแต่ขาดการติดต่อไปว่าไปเอาเมียอยู่ฝั่งนู้น
ถ้าไม่มีเมียฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ปะโท
แกก็บอกว่าทางที่ดีอย่าเข้าไปใกล้เลยป่านั้นน่ะ
เออ
ครับเรื่องก็ประมาณนี้นะครับพี่แจ็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเข้าไปใกล้ปุ๊บเดี๋ยวไปได้เมียฝั่งนู้นอีกอ่ะ
ผมไม่กล้าข้าม
<laughs> เออเดี๋ยวนะสรุปคือที่บอกว่าของมึงหรือเปล่าของมึงหรือเปล่าคือ เขาคาบกระสุน มาคายให้ดูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ครับเป็นปลอกกระสุนครับพี่แจ็ค
อ๋อเป็นปลอกกระสุนที่ถูกยิงแล้ว เหมือน
ใช่ครับ
กำลังจะตามหา ว่าใคร
ครับ
อ๋อ โอ้โหเฮ้ยมา มาแบบเหมือนจะไม่น่ากลัวแต่น่ากลัวนะเนี่ย ของมึงป่ะ
โอ้
ของมึงป่ะแล้วคายออกมาเนี่ยของมึงป่ะ
โหตอนนั้น
เออ
คิดอะไรไม่ออกแล้วครับพี่แจ็ควิ่งเอาตัวรอดก่อน
ครับ ใช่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 ผมว่า
ไม่รู้ผีหรือคน
คือถ้าเป็นคนก็น่ากลัว ถูกป่ะเป็นคนก็คือผมว่าก็ต้องเป็นคนแบบเพราะดูจาก
ครับ
การแต่งตัวเท่าที่ คุณโตเล่าให้ฟังอ่ะอาจจะเป็นคนสติไม่ดี ถูกป่ะอาจจะเป็นผีก็ก็น่ากลัวอีกก็ไม่รู้จะยังไง
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าที่เขาทำอ่ะ เขา เขาเขาทำเพื่อหมายเอาชีวิตเราจริงหรือเปล่า หรือเขาอาจจะเป็นคนสติไม่ดีคนนึง เราก็ไม่รู้
ครับ
แต่ตอนนั้นนะเอาตัวรอดไว้ก่อน
ใช่ครับ
อ๋อแต่ที่รู้คือโดนตีหลัง
ใช่ครับแต่แล้วมือไม่ไม่ไม่ลอยเหมือนคนไม่กลางมากแบบใหญ่มาก
อ๋อ อ๋อ รอยช้ำเลยถูกป่ะ
ครับเกือบ เอ สี่ อะครับพี่แจ็ค
อ๋อโอ้โห มันก็ไม่ใช่คนแล้วล่ะ เออนั่นคือ ของมึงหรือเปล่า
ครับ
ที่คุณโตเอามาฝากกันไม่เกี่ยวกับหมุยนะ
ไม่เกี่ยวครับเรื่องนี้
โอ้แต่แต่โดใช้ได้นะโดนะโด <laughs> รุ่น โตรุ่นรุ่นเลยรุ่น <laughs> นึกภาพออก เออ มีมีเมื่อกี้บอกเกริ่นเรื่องเรื่องของหมุยไว้มีมีมีแถมช่วงท้ายเหรอยังไงอ่ะ
ใช่ครับ คือเรื่องนี้อาจจะไม่ไม่มี ไม่ได้เจอผีนะครับพี่แจ็ค
อ่าอ่า
แต่เอามาเล่าให้หายคิดถึงมันเฉย
ความน่ารักของหมุย
ความน่ารักของหมุยครับ
เออ
คือ ย้อนไปเมื่อช่วงกลางเดือนกรกฎาคมครับเป็นวันเกิดผม
อ่า ครับ
ผมก็เลยพามันอะไปเลี้ยงที่ร้านของชำ เป็นร้านนั่งชิลครับพี่แจ็ค
อ่าอ่า
ไอ้หมุยก็ไป
ครับ
เพื่อนผมก็มาด้วยแล้วเพื่อนผมคนเนี้ย
อ่า
ผมให้ชื่อมันว่าไอ้หมานนะครับไอ้หมานเพราะว่ามันหากินหมาน
ครับ
มันก็พาพี่ชายมันมาด้วย
อ่า
ผมก็ไม่ได้ติดอะไรนั่งนั่งไปสักพัก ไอ้หมุยมันสังเกตเห็นรอยสักของพี่ไอ้หมานนะครับที่แขน
อ่า อ่า
เขาสักเป็นเลขประจำตัวผู้บริจาคร่างกายอะครับ
ครับ
ไอ้หมุยก็จับแขนเขาขึ้นมา พอมันอ่านอ่านปุ๊บมันก็ร้องไห้ครับพี่แจ็ค
อ่า
ผมว่าเฮ้ย มึงเป็นอะไรมึงเมาขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
ผมก็เฮ้ยมึงเป็นอะไรใจเย็นๆมึงเห็นอะไรมึงพูดดิ มันก็พูดไปสะอื้นไปครับ มันบอกว่า กูดีใจแทนน้องๆนักศึกษาหมออีกสองปีเขาจะได้ศพพี่คนนี้ไปเรียนแล้ว
อ่า โอ้ยบ้า
จริงครับพี่แจ็ค มันพูดอย่างนี้ในวงเลย
อ่า อ่า
อย่างนั้นเงียบกิ๊บไม่มีใครพูดอะไร
ครับ
ไม่ถึงสามวีครับพี่แจ็คได้ยินเสียงดังปั๊ว
อืม
ไอ้หมุยโดนตบปาก เลือดอาบปากเลยครับออกจมูกเลย
โอ้โห โอ้
ผมกับเพื่อนเลยได้ไปห้ามเพราะว่ามันก็
อ่า
อารมณ์เมาๆกันหมดแล้วครับงานก่อยแล้วก็จะแยกย้ายกันเลย
อ่าอ่า อ่า
ก็เลยถามว่าแล้วมึงไปพูดกับเขาแบบนั้นทำไมวะ
อืม
มันบอกว่าไม่เชื่อมึงรอดูได้เลยไม่เกินปีนี้แน่นอน
ครับ ครับ
และต้นเดือนพฤศจิที่ผ่านมานะครับพี่แจ็ค ไอ้หมานโทรมา
อ่า
ว่าจำพี่ชายมันได้ไหม ผมว่าเออจำได้ว่าไง
ครับ
มึงจะมางานแกหน่อยไหม
เฮ้ย
ว่า แกเป็นไรว่าแกจะบวช ล้างซวย
อ้าวครับ
เพราะว่าจากที่ที่ดื่มด้วยกันวันนั้นน่ะพี่แจ็ค
เออ
แกโดนรถชนอยู่สี่ครั้ง
โอ้โหเดี๋ยวนะไอ้บอกไปงานแกหน่อยเนี่ยผมก็ใจแป้วเลยขอไปงานบวช
ใช่ครับแกบวชล้างซวยบวชทดแทนคุณด้วย
ก่อนหน้านั้นรถชนสี่ครั้ง มันก็เยอะนะ
ใช่ครับ
มันก็เยอะนะ
เยอะครับพี่แจ็คแกถึงจะบวชล้างซวย
เออ เออเออ
แล้วแกแกบอกมาด้วยครับ คือแกไม่ไม่รู้จักไอ้หมุยมาก่อนหน้านี้
ครับ
แต่พอหลังจากวันนั้นอ่ะแกก็เลยไปฟังเรื่องของมันฟังนู่นฟังนี่แกก็บอกว่าเออเอาไอ้หมุยมาด้วยนะ
เออ อ่า
เออก็เลยได้ไปกัน
อ่า
ครับ
คือ
เรื่องเรื่องให้หายคิดถึง
ถ้า ถ้ารู้จากหมุยอ่ะคงจะไม่ตบหมุยวัน <laughs> ถูกป่ะ
ผมหงายท้องเลยพี่แจ๊ค
หมุยเป็นคนแบบเขาก็พูดไปเพราะเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะ เออแต่ดัน ไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไร แต่ผลเหมือนกับว่าเขาก็พูดไปตามที่เขาเห็นน่ะ
ครับ
ถูกป่ะ ผลสุดท้ายคือพี่ตรงนี้พี่คนนี้เนี่ยก็ก็ไปเกิดอุบัติเหตุสี่ครั้งถ้ามันสี่ครั้งต่อเนื่องกันน่ะก็แสดงว่ามันไม่ปกติไม่ธรรมดาละ
ใช่ครับ
ถ้าไม่บวชมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ถูกป่ะ
ครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออแหมแต่พี่เขาบางทีก็ไม่ต้องไปเกริ่นขนาดนี้ว่าเฮ้ยจำพี่ชายคนนั้นได้ปะวะ จะมางานเขาไหมเป็นเราเราใจแป้วก่อนนะ
ยิ่ง แป้วแป้วเหมือนกันครับ
แป้วดิ <laughs> เฮ้ยตายเหรออ๋อไม่ใช่เขาบวช <laughs> โอ้โหเออแต่ แต่หมุยทายไว้อีกสองปีอ่ะ
ไม่
ไม่
ต้อง
เออดิ
ต้องรอ <chuckles> ผมผมก็ไม่อยากลุ้นให้มันเป็นอย่างนั้นหรอกครับพี่แจ็ค
เออ เออ เออขอให้แบบการบวชครั้งนี้ก็ มันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆก็แล้วกัน
ครับ
มันพวกนี้นะ เออคุณโต ขอบคุณมากๆพอให้หายคิดถึงหมุย
ครับ
อ่านะฮะก็ โตครับอยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ยังสละเวลามาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับ
อ่ะผมให้พื้นที่คุณโต กอบกู้สถานการณ์นะครับเดี๋ยวก็มีเอาหน้าผมว่ามันหาซื้อได้เก็บใหม่ สะสมใหม่
ครับ
เรายังมีแรงอยู่เชิญฮะคุณโต
ครับก็ขอบคุณพี่แจ็คด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกๆคนนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็วันนี้ไม่ได้มาขายของนะครับก็
อืม
แต่มาหาซื้อครับ
เออมาหาซื้อถูก
อ่า ท่านใดที่ทำ ผ้าพิมพ์ลายนะครับผ้าโพลีผ้าคอตตอน
อืม
ผมรับซื้อเศษนะครับ
อืม
ภาคอีสาน กำแพงเพชรพิษณุโลก
อืม
สุโขทัยผมรับซื้อนะครับวิ่งไปรับถึงที่ลองโทรมาติดต่อมาคุยราคากันได้ครับ
ครับ ครับ
ถูกใจไปยกถึงที่แน่นอนครับ
อ่าแต่ขอจำนวนหน่อยนะไม่ใช่ป่ะให้คุณโตวิ่งไปจากขอนแก่นไปกำแพงเพชรไปขายเขาโลเดียวไม่ได้นะ
ครับ
เอาไปจำนวนหน่อยนะ
ครับ
เออ เออเอานะจะได้มีรอยยิ้มคุณโต
ครับผม
แล้วหลังจากที่คุณโตมาเล่าแล้วคุณโตประกาศไปว่าเนี่ยรับซื้ออะไรเงี้ยมีชาวแก๊ง The Ghoster เนี่ยขายคุณโตบ้างไหม
มีครับพี่แจ็คมีเยอะมาก
มีใช่ไหมเออดีดี
เมื่อก่อน
อ๋อ
เมื่อก่อนนะผมทำเป้าอยู่ที่ อาทิตย์หนึ่งอ่ะประมาณเจ็ดถึงแปดล้านนะครับพี่แจ็ค
ครับ โอ
พี่ว่าเย้อะไหม
เยอะมาก
ใช่
เยอะมาก
แต่เดี๋ยวนี้น้อยลงเพราะว่าร้านที่เจ็ดกับร้านที่แปดเขาปิด
ไม่ใช่ล้านบาท
ไม่ใช่ร้านบาทนะครับร้านค้า
เจ๊ เฮ้ยเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักอย่างนี้แหละคุณโตเนี่ยนะนะขนาดเจอมรสุมลูกเบอเริ่มเขายัง มีอารมณ์ขันได้ตลอดเวลา เออเอาคุณโตครับฟื้นฟูไวๆ นะครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ชาวแก๊ง The Ghoster ท่านไหนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับผ้าพิมพ์ลายผ้าคอตตอนจะมีเศษผ้าที่มันเหลืออยู่เนี้ยคุณโตเขารับซื้อ ไปรับซื้อถึงที่เลยแต่ขอจำนวนหน่อย
ครับ ใช่ครับ ครับผม
เออไม่ได้ฝากร้านนะนี้นะไม่ได้มาขายนะแต่รับซื้อ นะเรียกง่ายๆว่าเสี่ยโต
ครับ โอ้โห ขอบคุณครับท่านเจ้าสัวพี่แจ็คครับ
นะ เอาดิ นะคุณโตขอบคุณมากๆเลยนะที่มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังกัน
ครับหายคิดถึงพี่แจ็คละ
แล้วก็ครั้งหน้า คิดถึงเหมือนกัน นะครับครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรก็ มาเล่าให้พวกเราฟังอีกนะ ในระหว่างนี้ฟื้นฟูก่อนฟื้นฟูก่อน
ครับได้ครับพี่แจ็ค ครับ
นะขอให้ผ่าน อุปสรรคขอให้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างสวยงามคุณโต
ครับขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ
ครับคุณโตสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก